โอเคครับผมวันนี้นะครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่ผมช่อง Home Six กันนะครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับนะเราก็มาอยู่กันในเกม Clash of Panzer กันนะครับ ซึ่งเกมนี้ครับนะก็เป็นเกมรถถังยิงกันนะผมนะ แต่ที่ผมชอบในเกมนี้นะครับนะก็คือเกมนี้มันมีเครื่องบินให้เล่นด้วยนะผมนะ ผมอยากเล่นเครื่องบินนะก็เลยโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับผมนะ ซึ่งเครื่องบินนะครับนะต้องมีเลเวล34ยศร้อยตรี4นะผมนะถึงจะสามารถปลดล็อกเครื่องบินได้นะผมนะ แต่ว่า ผมเพิ่ง เลเวล11เองครับผมนะ ซึ่งก็มี ยศ10 ตรี 1ครับผมนะ มันก็ค่อนข้างที่จะห่างไกลพอสมควรเลยนะ เครื่องบินต้องใช้เลเวล34ในการปลดล็อกนะผมนะ แต่ว่า ผมเพิ่งเลเวล11เองนะ เพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นเกมนี้เองนะ แต่ว่าถ้าผมปลดล็อกเครื่องบินได้ผมก็จะเอามาเล่นให้ดูนะผมนะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมขอมาเล่นเจ้า ฮัมเมอร์M1038 ก็คือคันนี้ครับผมนะ รถคันนี้นะครับผมนะก็เป็นรถที่ผมเอาไว้เก็บเลเวลเลยครับผมนะ เพราะว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยมันสามารถ ยิงเครื่องบินได้นะผมนะ เพราะว่าถ้าเป็น รถถังเนี่ยมันจะไม่สามารถยิงเครื่องบินได้ผมนะ เพราะว่ารถถังอะ องศาในการยิงมันจะ ไม่กว้างพอที่จะยิงเครื่องบินที่มันอยู่ข้างบนนะผมนะ แต่ว่าถ้าเป็นเจ้ารถแฮมเมอร์คันนี้เนี่ยมันจะมีจรวดนะ นี่นะ นี่นะผมนะ มันจะมีจรวดเอาไว้สำหรับยิงเครื่องบินนะผมนะมันก็ไม่ได้มีแค่จรวดเอาไว้ ยิงเครื่องบินอย่างเดียวนะ เพราะว่าจรวดแฮมเมอร์ก็มีปืนกลด้วยนะผมนะ นี่นะครับนะ ซึ่งก็คือเจ้ารถแฮมเมอร์นะผมนะ มีอาวุธทั้งสองแบบนะผมนะ มีทั้งจรวดเอาไว้ ยิงเครื่องบินแล้วก็มีปืนกลนะผมนะ ซึ่งจรวดเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปยิงเครื่องบินอย่างเดียวก็ได้ผมนะ สามารถเอาไว้ยิงรถถังก็ได้นะครับผมนะมันยิงได้ทั้งสองอย่างนะ ยิงได้ทั้งเครื่องบิน แล้วก็ยิงได้ทั้งรถถังครับผมนะ แต่ว่าข้อเสียของจรวดแฮมเมอร์ก็คือมันค่อนข้างบางครับผมนะ โดนรถถังยิงเนี่ยก็ประมาณ2ทีก็แตกแล้วผมนะ ก็ระเบิดแล้วนะ มันค่อนข้างบางนะ แต่ข้อดีของมันคือสามารถ ต่อต้านพวกเครื่องบินได้นะผมชอบตรงนี้นะ รถถังเนี่ยผมโดนพวกเครื่องบินมันยิงไง แล้วผมแบบยิงสวนมันไม่ได้ ผมเลยรำคาญนะ ก็เลย มาเล่นเจ้ารถแฮมเมอร์นะ เพราะว่า มันสามารถยิงเครื่องบินได้นะ ผมก็เลยมาเล่นเจ้าคันนี้นะ โอเคครับผมนะ เดี๋ยวไม่ให้เป็นการรอช้าเสียเวลานะ เดี๋ยวก็จะเข้าไปเล่นให้ดูครับผมนะว่าเจ้ารถแฮมเมอร์ของผมเนี่ย มันจะโหดสัตว์รัสเซียแค่ไหนครับผมนะ โอเคครับผมไป โอเคครับผมนะเราก็ได้ด่านนะมาอยู่ในด่านแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นด่านยึดจุดแบบอันนี้ไม่ใช่ยึดจุดนะน่าจะเป็นแบบ ยิงฝ่ายตรงข้ามให้ ได้มากที่สุดนะ เป็นแบบเดธแมทนะผมนะยิง ฝ่ายไหนฆ่าได้เยอะสุดก็ชนะไปนะสำหรับด่านนี้นะ มาครับผมนี่ศัตรูรายแรก ยิงไปเลยอุ้ย ทำไมอะทำไมมันแรงยังอะนี่นะข้อเสียของรถแฮมเมอร์นะคือโดนไม่กี่นัดก็ระเบิดนะเมื่อกี้ผมโดนไปกี่นัดนะนัดเดียวปะ ระเบิด ตายเลย โอ้โห อะไรอะเมื่อกี้แบบ เห็นเหยื่อเห็นเหยื่อเห็นเหยื่อไง
Let's show them what we've got.
แต่คัน เมื่อกี้รถแต่รถถังคันเมื่อกี้เลือดมันน้อยไม่ใช่เหรอ ทำไมเขายิงผมทีเดียวตายล่ะ มาจรวดไป โอเค
Good job.
เรียบร้อยได้แล้ว1 คิว นี่นะจรวดมันสามารถยิงรถถังได้นะผมนะ แล้วก็เอาไว้ยิงเครื่องบินก็ได้นะผมนะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงไปโอ้โห damage 5957เดี๋ยวผมจะยิงจรวดให้ดูนะเดี๋ยวจะยิงจรวดให้ดูแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวรอจรวดให้โหลดเต็มก่อน เร็วๆสิจรวด นี่ไงจรวด เป็นไงโอ้โห แรงแรงโอ้โหโดนลาด โดนเพื่อนลาดเมื่อกี้เลือดมันเหลือแค่ติ่งเดียวนะ แต่เพื่อนยิงไปนะได้คิวไปเลยผมนี่ได้ assist มาแทน เฮ้ยรถจี๊ปนี่ว่า ไปไหน ไปไหนเรา ยิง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 เข้าไปยิงเข้าไปยิงไป54โอ้โห โอ้โหโดนล้าอีกแก ไปครับ อยู่ไหนกัน แป๊บนึงแป๊บนึงนู่นไป นี่ไง รอจะโหลดไปก่อน อุ้ย โอ้โหยิงผมทีเดียวหน้าสั้นแป๊บนึง เฮ้ยขนุนเลือดน้อย อุ้ยกระจกเหลา โอ้โห เขาเข้าป่าไปก่อนนะ กดกระสุนก่อนเฮ้ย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  เฮ้ยยางแตกโอ้โห รถมันขยับไม่ได้นะเมื่อกี้โดนยิงล้อนะรถขยับไม่ได้นะ แต่ว่ามันจะเป็นแค่ชั่วคราวนะ เวลาแบบ ยางแตกมันจะขยับไม่ได้ไงแต่พอผ่านไปประมาณสักวิสองวิเดี๋ยวรถก็กลับมาวิ่งได้เหมือนเดิมนะ ไม่ต้องกลัวแล้วผมนะว่ายางแตกแล้ว มันจะ เคลื่อนที่ไม่ได้นะเดี๋ยว
Let's show them what we've got.
รถมันก็จะ วิ่งเองได้นะ ไม่ต้องกลัวครับผมนะ เกมนี้ยางแตกไม่มีจริง โอ้โห รถมันก็ถึกเกิน เอาจรวดไปก่อน เรียบร้อย ได้คิวสักทีโอ้โหโดนล้าไปต้อง2 คัน เฮ้ยคันนี้มันโอ้โหไม่ทัน กำลังจะหันไปเอาเลย ยิงเข้าไป นี่ไงสัญลักษณ์ยางแตกนี่ไง โอ้โหเมื่อกี้มันมีเวลานับถอยหลังเลยนะว่ายางแตกกี่วิ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลย ยางแตกวิ่งมาได้เดียวโลกเลยทีนี้ มาครับ13 วิ11 ต่อ 13มันนะเหลือเวลาอีกนาทีนึงนะโอ้โหจะแพ้ไหมเนี่ย3 2 1
Let's show them what we've got.
เอาละเครื่องบินอยู่ไหน อยากยิงเครื่องบินบ้าง นั่นไง อยู่ไกลไปนะ ไป โอ้ยโดน โอ้ไม่ได้เฮ้ย20 วิได้อยู่ โอ้โห เกมล็อกอะไรเนี่ยเมื่อกี้มันก็ล็อกอยู่ไม่ให้เราทำไมยิงไม่โดนนะ ขอก่อน ขอก่อนหมดเวลา โอ้โห กะจะขอสอยไอ้ลำนี้สักลำก่อนแพ้นะ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเอาใหม่ โอเคครับมา ไปอีก ยังไม่ค่อยจุใจนะเพราะว่ามันโดนล้าไป2 คันไงความจริงมันต้องเป็นผลงานผมนะ มาครับมาเอ้นี่ด่านเดิมป่ะด่านเดิมนะ มาครับ โหมดเดิมนะโหมดทีมเดธแมทนะผม มันจะมีแบบโหมดยึดธงนะยึดจุดนะ มาเราก็ เฮ้ย โอ้โหว่าใครมาใครยิง อ่ะเอาไปก่อน โอ้โห ไม่โดนนะเพราะว่ามัน เมื่อกี้เครื่องบินมันอยู่บนหัวเรามากเกินไปนะจรวดมันหันมาไม่ได้นะ แล้วใครอีกวะ เฮ้ย ตรงไหนเนี่ย นั่นไงใช่ปะ เอาไป โอ้โหไม่ลดเลยเว้ย เอ้า โอเคโอ้ย อุ้ย ไม่รอดแล้วผมนะ โอ้โหใช่เลยไม่รอดจริงด้วยเพราะเลือดผมเหลือแค่นิดเดียวเอง เฮ้ยเกมนี้เริ่มมาดีอยู่4แล้ว 4-1 4-1 4-1 4-1 มาครับ12วิ รอเกิดเดี๋ยวพี่กลับมา บางนะค่อนข้างบางนะ โดนไม่กี่ทีก็ร่วงนะสำหรับรถแฮมเมอร์นะ
Let's show them what we've got.
แต่ว่าถ้ามันยิงเครื่องบินได้ ผมสำหรับผมก็ว่ามันก็คุ้มแหละเพราะว่าผมหมั่นไส้ไง เล่นรถถังแล้วมันชอบมายิงผมแล้วผมก็สวนมันไม่ได้ ไอ้อันนี้เพื่อนเรา เฮ้ยโอ้โหติดหิน ติดหินติดหินติดหิน แป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ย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  กระสุนอะไรวะ มันแรงจัง เอ้า เอาไว้ก่อนครึ่งหลอด ใครมันช่างลอยผมวะแป๊บนึงนะ เครื่องบินเหรอ เฮ้ย ยิงผมจากตรงไหนวะ โอ้โห ไม่ตายเลยนะ เฮ้ยจรวดมาแล้วไป ล่วงโอเค อุ้ย โอ้ยตกใจ นึกว่ายางแตก เฮ้ยรถจี๊ปเหมือนกันเหรอเอ้ยรถแฮมเมอร์ เรียบร้อย เราตายไหมเนี่ยโอ้เหลือนิดเดียวเองตายแล้ว เฮ้ย อุ้ย เออยังได้ยังได้ ปล่อยจรวดทันเมื่อกี้ โอเคครับแลกกันไปนะ โอ้9-8 10-8แล้วครับ
Let's show them what we've got.
มาครับ ผม เวลายังไม่หมดนะเราก็ลุยกันต่อ โอ้ย จรวดไม่โดนเลย เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ยิงผม เอาหน่อยเพื่อนนิดเดียวสวย เมื่อกี้มันอยู่บนหัวมากเกินไปนะ <laughs> จรวดมันตามไม่ทันนะเมื่อกี้ มา เฮ้ย เอาละ เอาไป1เม็ด อุ๊ย โอเค โอเค ก็ถือว่าถึกอยู่โดนจรวดแล้วไม่แตกนะ เฮ้ยใครวะนิดเดียว โอเค โอเค เมื่อกี้ใครวะโอ้โห เรียบร้อยเลยกำลังจะพูดเลยเมื่อกี้ใครยิงผมหน้าสั่นจอร้าวเลยเมื่อกี้ เหลืออีกประมาณ17วิก็จะ จบแมตช์นะผมตอนนี้14-14เท่ากันนะ ไอตอนแรกมันก็ห่างไม่ใช่เหรอทำไมตอนนี้มันสกอร์มันนำมาวะ14-15แล้วนะ
Let's show them what we've got.
ไหวไหมเนี่ยเพื่อน โอ้โหแพ้เฉย แพ้เฉย โอเคครับผม เลเวล12แล้ว10 ตี 2โอ้โหแต่เมื่อกี้มันมาดีนะตอนแรกฝ่ายผมนำนะแต่ตอนหลังเขาแซงได้นะแพ้เลย เสือดำดี อะไรอะ Black Tiger เหรอชื่อภาษาอังกฤษอะ มาครับผมไป อีกสักตานะ มา อันนี้ด้านอะไรเนี่ยอันนี้ด้านออกแบบ ทุ่งหญ้านะ ทุ่งหญ้าแห้งๆหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าที่รู้ก็คือ สีรถผมมันเข้ากับด้านมากแล้วไอ้คันนี้อะไรเนี่ย <laughs> จะขับก็บัง มา เรามาสอดส่องหาศัตรูดีกว่าเหมือนผมเห็นเรดาร์คันหนึ่ง อยู่ตรงนู้นไกลเกินไปครับ เฮ้ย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  โอ้โหเฮ้ยพุ่งมาอย่างนี้เหรอ เออไปก่อนหนึ่งศพ ห้าวห้าวเป้ง เฮ้ยผมเติมกระสุนก่อนแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเพื่อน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  โอ้จะดันทำไมเล่า ไอ้นี่ เอ้าว่าไงล่ะ
Good job.
โอเคครับผม Good job เฮ้ย มันคู่แค้นเราเนี่ยเครื่องบินเนี่ย ต้องรอจรวดนะเพราะว่า ปืนอันนี้ยังยิงไม่ค่อยเข้านะ เฮ้ยรู้สึกว่าเขาจะเล็งผมหรือเปล่าแป๊บหนึ่ง โอ้โหแล้วจรวดพุ่งไปไหนวะนะ เป้าหมายอยู่ตรงหน้านะแต่จรวดพุ่งไปไหนไม่รู้ อุ้ย โอ้โห จรวด คือจรวดไปไหนศัตรูอยู่ข้างหน้าแต่จรวดไม่ไปเลยไม่ไปหาเลยแต่ไปไหนไม่รู้ นะครับ7 วิ 4-4 เกมนี้จะเสมอหรือว่าเราจะแพ้เนี่ย
Let's show them what we've got.
เอาหน่อยเพื่อน หรือว่าผมจะควรเก็บ เอาไว้ยิงเครื่องบินอย่างเดียววะเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีจรวดเดี๋ยวมันไม่มีใครลอยเครื่องบินให้ไง โดนไหม มันต้องอย่างนั้นสิเพื่อน หรือว่ามันต้องอยู่ระยะนี้นะจึงจะโดนนะ เฮ้ย โอเค เฮ้ยคันนี้ลายเท่ว่ะ ยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไป เฮ้ย อย่าหลบอย่าหลบ อย่าหลบน้องยังไงก็โดนพี่อยู่ดี เกือบตายนะ ตายเลยดีกว่า โอเค ไปแล้วครับ อุ้ย เอ้ายางแตกเฉยเฮ้ย ใครวิ่งวะ โอ้โหจิ้ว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  เออไปก่อน เฮ้ยนิดเดียว นิดเดียว เอออ้าว โอ้โหได้เข่าแรกเรา เวลาตายแล้วมันน่าจะดูเพื่อนได้นะ แบบนี้มันแบบยังไงอะ ตายแล้วแบบ มันดูเพื่อนไม่ได้ไง ตัวเกมต้องพัฒนานะครับ
Let's show them what we've got.
เวลาตายให้ได้ดูเพื่อนด้วยนะ ใช่เรียบร้อย
Shot. Good job.
แบบนี้ว่าตายไม่รู้ตัวไง อยู่ดีๆกูแตกเฉย เฮ้ยเมื่อกี้ เห็นอยู่ลัดๆ มีใครเลือดน้อยปะ โอเคครับผมตอนนี้น่าจะชนะนะ14-11โอเคครับผม <sighs> โอเคครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับคลิปเกม Clash of Panzer แล้วผมนะสามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะสำหรับผมก็ว่า มันก็ ค่อนข้างสนุกดีครับผมนะแต่ว่าสำหรับเจ้ารถแฮมเมอร์นะ มันก็ค่อนข้างเล่นสนุกเลยครับผมนะแต่ว่า มันบางไปนิดนึงนะเพราะว่ามันโดนอะไรไม่นิดหน่อยก็ จะระเบิดอย่างเดียวนะโดนประมาณ2ทีนะก็คือแตกแล้วนะแตกแน่นอนแล้วนะ มันค่อนข้างบางนะแต่ว่ามันสามารถยิงพวกเครื่องบินได้นะผมชอบเล่นก็ตรงนี้นะ โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมนะเดี๋ยวได้เครื่องบินอะไรยังไงมาเดี๋ยวเอามาเล่นให้ดูครับผมนะเพราะว่าผมมาเล่นเกมนี้เพราะว่า มันมีเครื่องบินไงเดี๋ยวได้เครื่องบินมาเดี๋ยวผมเอามาเล่นให้ดูนะ โอเคครับผมนะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ